สวัสดีค่ะ อ้อย Vanida Quilt นะคะ วันนี้จะแนะนำการสร้างแบบกระเป๋าแบบง่ายๆ โดยใช้แบบสำเร็จรูปที่สามารถทำได้หลายแบบ คลิปนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่แบบง่ายๆ คือแบบที่หนึ่งก่อน พร้อมกับเพิ่มเติมในรายละเอียดของการทำก้นกระเป๋า ช่องใส่ของและช่องซิปอุปกรณ์ที่ใช้มีผ้าชิ้นนอก ผ้าชิ้นที่ทำก้นกระเป๋า ผ้าซับใน พร้อมทั้งผ้ากาวเพื่อจะรีดติดผ้าซับในค่ะ ตัดตามขนาดที่กำหนด เริ่มต้นจากชิ้นที่เป็นก้นกระเป๋านะคะ ให้พับกึ่งกลางค่ะ และหันมาตีเส้นที่ด้านผิด โดยตีเส้นกึ่งกลางไว้ก่อนนะคะ พอตีเส้นกึ่งกลางแล้วก็วัดออกข้างละ สองนิ้วค่ะ ข้างละสองนิ้ว สองนิ้ว และสองนิ้วครึ่งกับสองนิ้วครึ่งนะคะ โดยที่ตีเส้นมาลักษณะนี้ค่ะ เราต่อชิ้นหน้าและชิ้นหลังเข้าไปกับชิ้นก้นกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราจับเส้นกึ่งกลางรีด เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราตีเส้น ตีเส้นกึ่งกลางนี้ แล้วก็วัดออกข้างละสองนิ้ว และก็อีก สองจุดห้า นิ้ว พอเราพับเส้นกึ่งกลางแบบนี้ ให้เราพับเส้นที่เราที่เราตีเส้นเอาไว้นะคะ พับตลบมาด้านนี้ และอีกชิ้นหนึ่งก็ตลบไปอย่างนี้ค่ะ ซึ่งเราเราจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ และเราจะนำเทมเพลตอันนี้มาวางเพื่อจะวาด ตีเส้นแบ่งกึ่งกลางเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็วาด วาดเส้น อย่างนี้ไป และหันกลับมาวาดอีกด้านหนึ่ง ในทำนองเดียวกันเหมือนกันค่ะ วาดอย่างนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วถ้าเราไม่ทำซอกกระเป๋าหรือรายละเอียดอื่น เราก็สามารถที่จะเย็บด้านข้างด้านนี้ได้เลยนะคะ ผ้าชิ้นที่จะทำช่องซิปนะคะ ให้รีดอัดผ้ากาว อย่างหนาหรืออย่างบางก็ได้ค่ะ และพับครึ่ง พับ พับ มาร์กเส้นกึ่งกลางเอาไว้นะคะ ให้วัดลง วัดลงมาประมาณห้าเซน และก็วัดเส้นที่ห่างเป็นช่องซิปนี้ประมาณหนึ่งเซนค่ะ ตีเส้นเอาไว้ จากนั้นซิปของเรานะคะ พับ แล้วก็วาดเส้นกึ่งกลางไว้ และนำมาวางทาบ ให้เราวัดขอบตรงนี้ให้ห่างจากขอบซิปที่เป็นโลหะนี้ออกไปข้างละจุดห้า ข้างละจุดห้าเหมือนกันนะคะ และเราก็ตีเส้น และตีเส้นลงมาอย่างนี้ และให้เรานำมาวางทาบกับชิ้นที่ด้านที่เราจะใส่ตัวกระเป๋านะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นหน้า ให้เราวัดลงมา ประมาณสิบเซนหรือแล้วแต่ชอบนะคะ วางให้เส้นกึ่งกลางตรงกัน กัดเข็มหมุดไว้เพื่อจะนำไปเย็บ เย็บเป็นกรอบรอบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาตัดค่ะ จับวางราบไปอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เราจะตัดตรงกลาง แล้วเราก็กลิ้งเอาโรตารี่คัตเตอร์กลิ้งไปนะคะ แต่ว่าพอมาใกล้ๆ ตรงนี้เรากลิ้งไม่สุดนะคะ ให้เราตัดมุม สี่สิบห้า องศาทุกด้าน เสร็จแล้วให้เราพับ ตลบกลับไปค่ะ ตลบกลับไปแบบนี้ จะได้ช่องแบบนี้นะคะ เราจะรีดเป็นกรอบแบบนี้ และเอาซิปวางตรงกลาง ซิปวางตรงกลางอย่างนี้เพื่อให้เห็นซิปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ วิธีนี้จะสอนให้พับ ให้เห็นช่อง เหมือนเป็นกุ้นค่ะ พับกุ้นลักษณะนี้นะคะ และกัดเข็มหมุดไว้ และเราเย็บย้ำตะเข็บมุมนี้ค่ะ ทั้งสองข้างนะคะ เย็บย้ำทั้งสองข้าง แล้วก็นำซิปสอดไว้ข้างใต้ ใช้ที่ติดซิปเย็บให้รอบนะคะ พอเย็บซิปรอบติดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากใส่ซิปแล้ว เราจะมาพลิกมาจับมาด้านหลัง และก็ตลบ ตลบผ้าชิ้นนี้ขึ้น เย็บปิดช่องซิปนี้แล้วนะคะ จับไว้เหมือนเดิมตั้งเหมือนตอนแรกที่เรายังไม่ได้ติดช่องซิป เย็บปิดด้านข้างในขณะที่พับก้นกระเป๋าลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองข้าง พอเย็บข้างสองข้างตามตามเส้น Pattern ที่เราวาดไว้นะคะ ตัดริมออกค่ะ หนึ่งส่วนสี่ลักษณะของก้นกระเป๋าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ จะได้กระเป๋าทรงง่ายๆธรรมดา โดยที่มีช่องซิป แล้วก็มีก้นกระเป๋าเพิ่มเติมจาก Pattern ที่แบบง่ายนี้จะไม่มีจะไม่มีก้นกระเป๋า ขนาดที่บอกเพิ่มเติมไปคือขนาดของก้นกระเป๋าที่เราจับก้นกระเป๋าลักษณะนี้ค่ะด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะ ซับในกระเป๋าเพื่อจะให้กระเป๋าอยู่ทรง เราจะใส่ผ้ากาวซับไปกับชิ้นในนะคะ และเดี๋ยวจะทำช่อง โดยเย็บเส้นตรงนี้นะคะ หันมาหากึ่งกลางอย่างนี้ และเย็บด้านข้าง โดยที่เปิดตะเข็บแบเอาไว้นะคะ เย็บด้านข้าง และอีกข้างหนึ่งเย็บแค่ครึ่งเดียว เพื่อจะเปิดช่องไว้กลับตะเข็บค่ะ ผ้าซับในกระเป๋าเรารีดผ้ากาวติดไปทั้งสองชิ้นนะคะ และพับกึ่งกลาง อย่างนี้ ส่วนผ้าซอกกระเป๋าเราก็พับกึ่งกลาง และเรานำกึ่งกลางมาชนกัน และก็เย็บเป็นตัวอยู่ลักษณะนี้ค่ะ ถ้าการเย็บซอกกระเป๋าแบบนี้ เราจะเห็นด้านถูกของผ้าทั้งสองด้าน เราจะไม่เห็นด้านผิดของผ้า พอเย็บชิ้นนี้เสร็จแล้ว เราจะนำอีกชิ้นหนึ่งมาวะมาวาด เราจะวาดเผื่อเอาไว้ ทำก้นกระเป๋าเผื่อเอาไว้สอง สองนิ้วค่ะและนำมาวาดเส้นแบบนะคะ เย็บก้นกระเป๋าก่อน เย็บตะเข็บก้นกระเป๋านะคะ แต่ว่าให้เย็บแค่พอดี Pattern และย้ำ และตัดริม ริมริมผ้าออกให้เหลือหนึ่งส่วนสี่นิ้ว รีดแบตะเข็บ จากนั้นจึงเย็บด้านข้าง และเย็บอีกข้างหนึ่งเปิดช่องเอาไว้เพื่อกลับตะเข็บนะคะ ให้เรานำเข็มหมุดกลัดไว้ให้ตรงกันนะคะ ตะเข็บของก้นกระเป๋ากับตะเข็บด้านข้าง กลัดไว้ให้ตรงกันแบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้ก้นกระเป๋าเบี้ยว เวลาเราตีเส้นตะเย็บตัด และเกลี่ยด้านข้างออกไปทั้งสองข้างให้เรียบ และตีเส้นออกข้างละสองนิ้ว สังเกตว่าตรงนี้สองนิ้วนะคะ และสองข้างนี้ให้ไปได้เหมือนกันให้เท่ากันค่ะ ก้นกระเป๋าจะได้ไม่เบี้ยวและเท่ากัน ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ เย็บตัดต้นกระเป๋าเสร็จทั้งสองข้างนะคะ ให้พับ และเย็บตรึงตรงนี้ไว้นิดหน่อย เราจะได้ทรงกระเป๋าที่อยู่ทรงเพราะว่าใส่ผ้ากาว รีดติดเข้าผ้ากาวเข้าไป ชิ้นหน้านี้ให้เรานำแบบมาวาง เพราะในแบบ ในแบบจะแบบสำเร็จนี้ จะมีตำแหน่งของสายกระเป๋าอยู่แล้วค่ะ แล้วแต่ว่าถ้าเราจะใช้สายสายใหญ่หรือสายเล็ก เรานำ Pattern และ มาร์กตำแหน่งเอาไว้ตามนี้ค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ความยาวของสายกระเป๋า หกสิบ เซน ให้เราวัดเข้า ข้างละ สามจุดห้า หนึ่ง สอง สาม สามจุดห้า นะคะ ตีเส้นไว้ทั้งสองข้างค่ะ ตีเส้นไว้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เส้นขอบกระเป๋าให้พอดีกับเส้นที่เราตีไว้นะคะ เดี๋ยวเราเย็บย้ำสายกระเป๋าไว้ก่อนให้เหนือเส้นนี้ เพราะเวลาเราเย็บเส้นนี้จริงก็จะถูกเก็บเส้นเส้นที่เราย้ำไว้ก่อนจะถูกเก็บอยู่ด้านในไม่ต้องเลาะค่ะ ให้เรานำชิ้นของซับในค่ะ ตัวกระเป๋าที่เป็นซับใน ด้านถูกด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ นำตัวกระเป๋าตัวนอกสอดลงไป สอดลงไปลักษณะนี้ค่ะ กลัดเข็มหมุดให้จุดกึ่งกลางตรงกัน ตะเข็บตรงกัน รอบไปรอบๆและเดี๋ยวเราจะมาเย็บรอบนะคะ เย็บรอบปากกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ให้เรา ดึงออกมาหมดแล้วได้อย่างนี้แล้วเราก็ จับ ชิ้นซับใน เข้าไปข้างในนะคะ นำไปรีด พอรีดเสร็จแล้ว พอรีดเสร็จแล้วให้เราเย็บนะคะ จับจับรีด ตรงขอบนี้ให้เรียบ เย็บขอบกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับตะเข็บออกมาด้านที่เป็นด้านในนะคะ ให้เราเย็บปิดช่องที่เราเปิดกับตะเข็บไว้ค่ะ โดยเย็บ ตะเข็บ ทำนองเดียวกันกับกระเป๋าช้อปปิ้งแบบง่ายๆที่ใช้ได้สองหน้า ลักษณะการเย็บแบบนี้สามารถใช้ได้สองหน้า ทำนองเดียวกันค่ะโดยเย็บ ตะเข็บทีละข้างทีละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งฝีเข็มไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ สามารถใช้ได้สองหน้าเหมือนกันด้านด้านหนึ่งมีช่องใส่ ใส่ของ เพิ่มวิธีการติดกระดุมด้านข้างปากกระเป๋านิดหน่อยนะคะ เนื่องจากก้นกระเป๋าของเราข้างวัดจากกึ่งกลางออกไปข้างละสองนิ้ว ให้เรามาร์ค ให้เรามาร์คไว้อย่างนี้ค่ะแล้วตรงนี้ก็สี่นิ้วแต่ว่าเราวางตำแหน่งกระดุม ให้ไม่เกินออกมาจากนี้นะคะให้ตะเข็บ ปมตะเข็บอยู่ด้านในนะคะ และ เราก็จะนำขึ้นมาทางด้านไหนก็ได้ค่ะ พันนะคะจับพัน พันหัวเข็มจับด้ายจากก้นเข็ม และพัน วิธีทำกระเป๋าโดยใช้แบบสำเร็จจาก Pattern สำเร็จรูปซึ่งรวมทำได้หลายแบบและใช้ได้สะดวกแบบนี้เป็นแบบที่หนึ่งจะเป็นกระเป๋าทรงตรงแต่เพิ่มรายละเอียดของการทำโดยเพิ่มช่องใส่ซิปช่องใส่ของและเย็บก้นกระเป๋าสองรูปแบบคือแบบจับจีบด้านนอกและแบบที่สองเย็บก้นกระเป๋าแบบเย็บตัดตรงและติดตามการทำกระเป๋าโดยใช้ Pattern สำเร็จในรูปแบบอื่นต่อไปได้นะคะยอดกดไลค์กดแชร์และ Subscribe คือกำลังใจของทีมงานผู้จัดทำค่ะขอบคุณค่ะ